มาแล้วนะ
มีขนมปรุงปะ
มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
โทรศัพท์ส่องไปดิโทรศัพท์
สาย4ไหนว่าเข้ามาแล้ว
ไม่ลงตอนไหนบอกนะ
เขายังไม่ลงเขายังไม่ลง
มาจริงตัวดาฟ้าปะ
มาเยอะ
มา
แท็ก
โดนมั้ง
เปิดเพลงก่อน
เราขึ้นรถเลยเปล่าเราขึ้นรถเลยเปล่า
ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เอาไปยังเดี๋ยวจะได้ลงเดี๋ยวจะได้ลงมันจะปิดให้
ทำไม
เขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้วแต่
เข้ามาอย่าเพิ่งสองคัน
มาแล้วยังไม่ครบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอเข้ามา
มาแล้วเยอะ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 แล้ว
เยอะกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปเยอะเยอะเยอะ
ให้มันลงให้มันลงแล้วค่อยปิด
ฟังกำลังเข้าไปมันกำลังเข้าไป
รอ
รอลงหมดแล้วค่อยเข้า
แล้วมา
เยอะมากเยอะมาก
รอเต็มกราฟก่อน
บัฟกันเองไอ้เหี้ยควาย
รอก่อนรอเขาลงตีเลยอ่ะค่อยเข้ามาก็ได้
โอ้โหใครข้างเนี่ย
ใครวะเนี่ยขับรถเบาหน่อยดิเบาได้เบา
เอ้ยเบาได้เบา
เลยอย่าบัมกันพอแล้วตรงนี้คน
เอ้ย
อย่าบัมดิโดนคน
ลงเลย
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
อย่าบัมโดนคน
เยอะ
เฮ้ยมันปิดหลังเรามันมาหลังเรามันมาหลังเราด้วยมีหลังเราอีก3คัน มันมีหลังเรามีหลังเราอีก3คัน
ได้ยินกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย2คัน
เอา
ไม่หยุดอ่ะพี่
หลังเอามา3
โดนล้อมเอง
หลังมาหลังมาอย่าเหม่อดิเหี้ยฟังหน่อยได้ยินไหม
ลงเลยลงเลยลงเลยพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธลงเลย
ข้างหลังข้างหลังใครข้างหลังข้างหลัง
โดนติดหลังโดนติดหลังเหมือนกัน
เอ้ยใครเนี่ย
หลังมาหลังมา
ประชาชนป่ะเนี่ยประชาชนเปล่า
ไม่แล้วมึงจะไปบัมเขาทำไมกูถามหน่อยเชี่ยมึงฟังรู้เรื่องปะนี่
พี่ฟุ๊กพี่เอิร์ธ
ผมมาดูเฉยๆครับ
ไปฟุกไปฟุกค่ะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ้อมหลังพวกพี่ด้วยนะระวัง
เฮ้ยให้เขาปิดเลยป่ะให้เขาปิดเลยป่ะ
บอกลงมาปิดเลยบอกลงมาปิดเลย
ปิดลงมาปิดเลยครับ
ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
มาปิดเลยลงมาปิดเลย
ปิดเลยพี่
เล่นอะไรของมึงอะมึงไม่ฟังอะ
ระวังขี้เพื่อนนะพื้นที่แคบระวังขี้เพื่อน
ไม่ได้เข้าวอพี่โทษทีเมื่อกี้ตั้งใจขับไปไหน
ดูไม่ได้เหรอครับ
ค่อยๆเข้านะตรงนี้แคบระวัง
มันเป็นเนินต่ำปะเนี่ย
มันหนุกใช่เราเล่นข้างหลังดีกว่าไหม
เราอย่าถอยหลังเลยดีกว่าเป็นเนินต่ำปะเนี่ย
โอ้ยเชี่ยมึงกลัวอะไรกันนี่เล่นกลัวคือรถไปสัตว์ต้องเล่นไป
ผมจะมีกำลังใจในการ ตีคน
เกี่ยวเขาเนาะ
ไม่ดีมั้ย
บอกรักผมหน่อย
เยอะแล้ว
มันไม่ดีมั้ยขอ5,000เดี๋ยวบอกให้
ทั้งตัวเหลือ700ครับ
มาแล้ว
ไม่ต่าง
มายัง
ปิดหลังแล้วปิดหลังแล้ว
บอกเขาลงเลยบอกเขาลงเลยบอกเขาลงเลย
ลงมาเลยครับ
ลงแล้ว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 
เอาลงแล้วเข้าดิเข้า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 เลยเข้าเลย
เข้าเลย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 บอก
รอ
นะ
ค่อยๆตีนะค่อยๆตีนะ
ชอบอย่างเงี้ยไม่ชอบอย่างเงี้ย เข้าเลยเลยเลยรีบเข้าเลย
ข้างหน้าไม่ต้องสวนไปข้างหลังก่อนข้างหน้าไม่ต้องสวนไปข้างหลังก่อน
ไป
ไปช่วยสายสี่ก่อนไปช่วยสายสี่ก่อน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  เฮ้ยหลังเข้าเว้ย
เข้าฮัลโหลหลังเข้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไหวอยู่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 
ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
เราไหวเราไหวเฮ้ยเราไหวเราไหว
ไหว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 เชียวไหวเชียว เหี้ยวะเนี่ยนัวเนียเกินนัวเนียเกิน อุ้ยโอ้โหโดนขี้ ชุบก่อนหยุดตีชุบก่อนหยุดตีชุบก่อนหยุดตีข้างหลังมันมาเพียบเลยข้างหลังมันชุบเพียบเลย ชุบก่อนหยุดตีชุบก่อน ชุบก่อนชุบก่อนหยุดตี
เขียวอุ้มชุบหน่อยครับเขียวอุ้มชุบหน่อย อุ้มชุบหน่อยอุ้มชุบหน่อย สวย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 
ตาย
โอ้ยเฮีย
เอ้าชุบไม่ติดเหรอ ชุบผิดเหรอพี่คนนี้
โอ้มันเพียบเลยอะไรวะน่า
ไม่ติดเหรอเมื่อกี้หรือว่ากีเพน ชุบหน่อยชุบหน่อยเร็วชุบเร็วชุบเร็ว
โอ้โหแพ้ว่ะแม่งเพียบเลย
สวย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 เอาเลยเอาเลย
มีใครชุบได้ไหมชุบ
ไป
สวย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 
ตายตายพี่ตายพี่ตายตายตาย
ผมรีบไปตัดต่อ
ชุบเพื่อนไป
ชนะไปทางซ้าย
รอขึ้นเลยรอขึ้นเลย
สวยสวยเอามันเอามันเอามันเอาแม่งดิสัตว์
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่เรื่อยๆเล่นได้เล่น